ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่รังสิตครับมาที่บริษัทไทยซูซูกินะฮะวันนี้ผมพามาพบกูรูอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมคุ้นเคยกับแกมานานมากเลยครับวันนี้เราจะให้แกมาเล่าเรื่องตำนานของรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อซูซูกินะครับที่น่าสนใจผมพาผู้ชมรู้จักก่อนครับพี่อนันต์ครับสวัสดีครับพี่อนันต์พี่อนันต์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์ศรีสวัสดิ์นะครับ ผู้ชำนาญการด้านผลิตภัณฑ์และรถจักรยานยนต์ซูซูกิครับ
ครับผมครับเห็นหน้าพี่อนันต์นะผมเชื่อว่าสื่อหลายคนหลายคนรู้จักพี่อนันต์นะพี่อนันต์เคยอบรมให้ความรู้ในเรื่องเทคนิคนะฮะแต่วันนี้ครับเรามาดูบทบาทของพี่อนันต์ครับผมอยากให้พี่อนันต์นะครับเล่าเรื่องราวของรถซูซูกิคันหนึ่งรถซูซูกิรุ่นนี้นะครับคันนี้รุ่นนี้นะครับทำให้ผมได้เมียผมพูดจริงๆพี่คันนี้นะแล้วเป็นรถที่ตอนนี้นะครับพี่อยู่ในกระแสกระแสสะสมมากๆครับเรามาดูกันเลยครับ
ครับพี่ครับ ครับ ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
Suzuki Sprinter ครับพี่นันครับให้พี่นันเล่าให้ฟังนิดนึงว่า Suzuki Sprinter เนี่ยมันเกิดมาเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ในช่วงไหนฮะแล้วเกิดมาด้วยแรงผลักดันยังไงครับพี่
ครับ ในในช่วงนั้นเราจะมีรถอ่าครอบครัวนะครับก่อนก่อนจะเป็นรถอ่าสปอร์ตนะครับเราเราจะแบ่งสมัยก่อนจะมีรถครอบครัวมีบังลม
ครับ รถครอบครัวคือรถที่เป็นรถผู้หญิงมีบังลมครับ
ครับ เป็นรถผู้หญิงครับมีลมบังลมแล้วก็ถ้าเป็นรถสปอร์ตก็จะมีถังน้ำมันอยู่ด้านบน
ถ้าเป็นรถสปอร์ต เป็นรถที่มีถังน้ำมันครับผม
ครับแต่ตัวนี้เราจัดอยู่ในประเภทกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นเขาเรียกกันเป็นรถประเภทรถกระเทย
ครับ ครับ รถกระเทยฮะ
รถกระเทยครับ
กระเทยนะฮะรถกระเทยไม่ได้ไม่ได้ดูถูก
รถกระเทยคือ ครับ
เพศที่สามแต่เขาเรียกว่ารถกระเทยจริงๆบ้านเราเป็นอะไรที่ค่อนข้างนิยมด้วยเอารถรุ่นพวกนี้เขาเรียกว่ากระเทยจนติดปากมาแต่งมา
ครับ รถกระเทย ครับ
modify เป็นรถแข่งด้วยนะครับครับอ่าแล้วสำหรับ
มา modify ครับ
Sprinter ครับพี่
ครับ Sprinter ร้อยคือพื้นฐานของมันเนี่ยรถเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในตระกูล อาร์ ซี
อาร์ซี Suzuki อาร์ซี
ครับ ครับ Suzuki อาร์
ครับผม
ซี แปดสิบ อาร์ ซีร้อยนะครับแล้วก็
ครับผมเครื่องตัวเดียวกันพี่
เครื่องตัวเดียวกันแล้ว
ครับ
Suzuki เราเป็นผู้นำด้านเอาเอาใบพัดกังหันเจ็ตคูล
ครับผมเจ็ตคูครับครับ
เจ็ตคูลมาระบายความร้อนในขณะที่รถวิ่งแล้วก็ในขณะที่รถติดไฟแดง
ครับ ครับ จอดอยู่เฉยๆ
จอดอยู่เฉยๆนะครับใบพัดเจ็ตคูลทำงานเพื่อระบายความร้อนฝาสูบ
ครับผม ทำงาน ซูซูกิคือผู้นำเทคโนโลยี
ครับนี่เลย ครับ
ของระบบ Jet Cool นะครับแล้วก็ปัจจุบันหลายๆค่าย
ครับ แล้วก็ แล้ว
นำระบบระบายความร้อนนี้มามาปรับใช้งานใช่ไหมครับพี่
ระบายความร้อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นผู้นำด้านระบบไฟบอกเกียร์เป็นตัวเลข
ครับ อ๋อครับผม
เป็นตัวเลขเลยครับขี่ง่าย
ขี่ง่าย เห็นเกียร์ง่ายเวลาขี่ไปคุณสามารถรู้ว่าเวลาคุณจอดแล้วเนี่ยคุณอยู่ที่เกียร์อะไร
เห็นเกียร์ง่าย เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ครับ
เวลาจะออกตัวใหม่เนี่ยจะได้รู้นะถ้าอยู่ในเกียร์สูงเราปรับลงมาลดเกียร์ลงมาเพื่อการออกตัวที่ที่คล่องขึ้นครับผมซูซูกิเป็นเจ้าแรก
จะได้รู้ ใช่จะได้สัมพันธ์กับอัตราเร่งครับประหยัดน้ำมันด้วย นี่นี่อันนี้คือที่ที่สำคัญที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ออกสู่สู่ตลาดนะครับ
ครับผม ครับผม
ทีนี้ในกลุ่มนั้นพี่อ้วนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นนักเรียนกระแสความนิยมรถกระเทยนี่แรงมากเลย
ครับ ครับ แรงมากครับพี่ครับ
แรงมากๆพวกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเรียนเนี่ยซื้อรถแล้วก็ไปแต่งสวย
ครับผม
ครับไปแต่งสวยเพราะว่า
ใช่ใช่พี่
โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic
เทเลครับ
นะครับเป็นโช้คหลังก็เป็นคอยล์สปริงคู่
อย่างนี้ครับสมัยสมัยก่อนเนี่ยนะครับรถอ่าครอบครัวที่มีกระโปรงอ่ะโช้คหน้าส่วนใหญ่จะเป็นแบบประเภทขาไก่
ครับ ครับ เป็นขาไก่ครับเป็นขาไก่
นะครับพี่นะยังยังไม่เป็นอ่า telescopic นะครับก็ยังแบบก็ยังดูเฉยๆในสมัยนั้นถูกไหมครับพี่แล้วโช้คหลังเนี่ยพี่ก็เป็นเป็นกระบอก
ครับ ครับอ่า เป็นกระบอกครับตรงๆยังไม่มีคอยล์สปริงโชว์
ตรงๆไม่มีโอสปริง มันก็ดูล้าแต่ Sprinter เนี่ย
ครับ
เอาทั้งหมดในในในความทันสมัยอะลงมาใส่ไว้ในตัวถูกไหมครับพี่
ครับ ครับ ใช่
เรียกว่าวัยรุ่นในยุคนั้นนะถ้าใครไม่ได้ขี่
ครับ
Sprinter อะถือว่าตกเทรนใช่ไหมครับพี่อนันต์ครับ
<laughs> ครับครับเพราะฉะนั้นรุ่นรุ่นนี้ทีนี้วันนี้นะครับเป็นเป็นโชคดีของบริษัทไทยซูซูกิได้ได้มีการทำซูซูกิ Museum
ครับผม
ในในกลุ่มเล็กๆนะครับ Sprinter คันนี้มันเป็นรถที่ขึ้นลายผลิตนะครับครบคันที่หนึ่งล้านคันพี่อ้วน
ครับผม ครับ คันที่หนึ่งล้านคันครับผมคันนี้เลยนะฮะ
คันที่หนึ่งล้านคัน ครับคันนี้ก็คือว่าในลายผลิตอาจจะขึ้น
ครับ
อาร์ ซี แปดสิบ อาร์ ซี ร้อยพอมาถึงหนึ่งล้าน
ครับผม
นะครับตรงตรงสีเลย
ตรงอ๋อครับครับมีหน้าเมื่อกี้ผมเห็นเขียนอยู่
ตรงรุ่นตรงสีเป็นสปรินเตอร์
black อะไรเงี้ยใช่ไหมครับพี่อ๋อฮะ
ครับ ครับ เป็นที่ที่เราผลิตครบหนึ่งล้านคัน
หนึ่งล้านคันคือเป็นรถ
หนึ่งล้านคัน
Suzuki Sprinter
ครับ
สีดำเนี่ยนะครับพี่ครับผม
ครับสีดำตัวนี้เป็นเป็นดำ metallic
เป็นดำ metallic ก็คือมีมีเกล็ดถูกไหมพี่ดูแล้วเหมือนลาลูไซประมาณนั้นนะฮะฮะครับผม
อ่าดำ metallic ครับ มีเกรด นะครับ ครับดูไซส์นะครับ ครับทีนี้เนื่องจาก Sprinter ร้อยนะครับเราก็มีการพัฒนา
ครับ
พัฒนาเครื่องยนต์ให้
ครับ
มีปริมาตรกระบอกสูบเพิ่มมากขึ้น
ที่เพิ่มขึ้นครับผม
ครับจากร้อยเราก็เพิ่มเป็น Sprinter ร้อยสิบ
ครับผม
นะครับ Sprinter ร้อยสิบ
คือ up ซีซีอ่ะนะพี่เนาะสนองความต้องการของกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะ
up ซีซีขึ้น ครับให้แรงขึ้น
ครับผม
ให้แรงขึ้นทีนี้เมื่อกี้พี่อ้วนเราสังเกตง่ายๆถ้า
ครับ
Sprinter ร้อย
ถ้าสปรินเตอร์ร้อย
นะครับถ้อยเสีย
ท่อเสียจะตรงๆครับทื่อๆอย่างเงี้ย
จะจะตรงๆครับ อ่าทื่อๆอย่างนี้ตรงๆนะครับ
ครับแต่ถ้าเป็นร้อยสิบพี่อนันต์
เป็นร้อยสิบก็จะทำให้ดูสปอร์ต
ครับผม
ดูสปอร์ตเราเรียกว่าท่อยก
ท่อยก
ท่อยกหรือว่าท่อสูบกระดกปลายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ
กระดกปลายขึ้นมาหน่อยนึงพี่แล้วก็เป็นท่อไป
อ่าเป็นท่อไปเป็นท่อไป
มีโนพี่เนาะอ่าเสียงเขาจะป้อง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 นะพี่ไปเปลี่ยนไส้ใส่ใยอ่าถอดใยแก้วออก
นะเป็นท่อไป อ่านะครับสไตล์นั้น ครับถอดแก้วออก
ปันปันมัน
เสียงจะหวานนะครับ
ถือ ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่วัยรุ่นถูกใจมากๆในยุคนั้นเลยนะครับพี่
ครับถูกใจวัยรุ่นในยุคนั้น
แล้ว
ในยุคนั้น
การขับขี่อะครับพี่อนันต์สำหรับ feeling มันนะฮะพี่พอมันเปลี่ยนจากรถกระโปรงนะฮะเปลี่ยนจากรถอ่าครอบครัวมาเป็นกระเทยมันมีอะไรที่มันมันมันประทับใจมากกว่านั้นอีกพี่
อืม ครับ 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 ก็ดูการขับขี่มันจะเป็นแนวสปอร์ต
ครับผม
แนวสปอร์ตเรื่องอัตราเร่งครับดูแฮนด์นะครับดูดูแฮนด์
ดูแฮนด์ไหมฮะพี่ ครับ ครับ
แฮนด์แบบนี้ยกขึ้นเนี่ยดูสปอร์ต
มันจะยกขึ้นมานะพี่เนาะแล้วก็
แล้วก็
drop ลงไปนิดนึง
ขับจะ drop ลงไปนิดนึงคือไอ้ตัวนี้มันมันจะไม่สูงมากพอลงไปเนี่ยเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ครับ aerodynamic ทำไง
ครับผม ครับ อากาศพลศาสตร์ฮะ ท่าขี่มันค่อนข้างจะแบบออกสปอร์ตสปอร์ตนะพี่ฮะไม่เหมือนครอบครัวร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ดูดูดูเรโทรความอ่า
ครับ ในรุ่นในในยุคนั้นน่ะมันดูสวยงามทันสมัยมากนะพี่เนาะแต่ในครับ
การการดีไซน์กระจกในยุคนั้นกระจกออกเหลี่ยมครับ กระจกออกเหลี่ยมนะครับออกกระจกออกเหลี่ยมครับวันนี้วันนี้ก็เป็นมนมนหมดแล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็คือปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะฮะพี่แต่ตัวนี้
นะครับมนตาม ครับตามยุคตามสมัยครับผม
Suzuki Sprinter ก็ยังเป็นสุดยอดรถกระเทยนะฮะเป็นวินเทจที่ยังครองใจผู้ใช้นะครับยังครองใจนักสะสมนะครับอย่าง
อ่า ครับ ใช่ครับ
หลายๆหลายๆกลุ่มจะมีกลุ่ม Sprinter Thailand อะไรต่ออะไรนะครับ
โอ้มีเยอะเลยครับ
ถ้าคุณอยากเห็นว่ารถเดิมๆอะไรเดิมๆเป็นยังไงคุณเข้ามาดูที่นี่คุณ
ครับ ต้องมาดูที่ไทยซูซูกินะครับ
ได้เลยคุณจะได้เห็นเลยครับว่าพักเท้าเดิมเป็นยังไงนะฮะยางปลอกแฮนด์นะฮะลายเดิมเป็นยังไงนะฮะ
ครับ ครับแล้วกุ ญแจกุญแจสมัยก่อนจะมีแค่สองดอก
คุณจะใช่ครับ
ครับจะมีแค่สองดอก
ครับเป็นยังไงนะฮะแล้วก็แฮนด์เดิมเป็นยังไง
ครับ
ลูกยางปิดเป็นยังไงที่เนี่ยฮะเพราะเราพร้อมต้อนรับนะพี่อนันต์เนาะคือเข้ามาดูได้
ครับ พอตอนรับมาที่นี่เราเราเปิดทุกวัน
ครับผม
ครับเราเปิดทุกวันแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้
ครับ ครับ
นะครับเราก็ปิดเป็นบางวันครับผม
ก็ต้องชะลอไว้นิดนึงนะฮะช่วงโควิดเนี้ยนะครับ
ครับช่วงโควิดครับพี่
สำหรับ Suzuki Sprinter คันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็น อ่ายอดฮิตกระเทยยอดฮิตกระเทยขวัญใจ รวมถึงตัวผมด้วยนะ ส่วนตัวผมก็รักแล้วก็ชอบรถ Suzuki Sprinter รุ่นนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับสำหรับค่ายซูซูกินะฮะพี่อนันต์ยังจะพาเราไปดูอีกหนึ่งรุ่น และเป็นรุ่นที่อ่ากำลังเป็นที่นิยม เป็นรถสะสม เป็นรถที่ซูซูกิปรับมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นอีกอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับอ่าครั้งหน้าครับเรามาดูกันฮะซูซูกิอากิล่าครับ สำหรับวันนี้นะพี่อนันต์นะครับต้องต้องขอบคุณพี่อนันต์มากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผม ผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ